พระเต็มดวงพระจันทร์ก็กำลังขึ้นพระเต็มดวงพระจันทร์ก็กำลังขึ้น พืดนี้พระจันทร์สวยงามมากกําลังออกจากกลีบพระจันทร์สวยสวยวันนี้ คำคพระจันทร์สวยงามมากวันนี้วันนี้เป็นวันวันนี้เป็นวัน บคลิปนี้ก็เอาพระจันทร์สวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะก็ขอ,ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนคะ่ะขอบคลิปนี้ก็เอาพระจันทร์สวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะก็ขอ,ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนคะ่ะขอบ พระจันทร์สวยสวันนี้คำคือ จัจาร์กำลังเริ่มจะเต็มดวงแล้วพืชน,นี้พระจทรย์สวยงามมากกําลังออกจากคลิปคลิปนี้ก็เอาพระจัจทรย์สวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมพระจันทร์สวยๆด้วยกันนะคะโดยรอบ โดยรอบๆ ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรงพระจันทร์สวยสวยวันนี้คำคืนพระจันทร์สวยสวยวันนี้คำคืน จันร์กำลังเริ่มจะเต็มดวงแล้ววันนี้เป็นวันตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรงเนี่ย วันนี้เป็นวัน คุณค่ะที่เข้ามารับชมพระจันทร์สวยๆด้วยกันนะคะพระจันทร์กำลังเริ่มจะเต็มดวงแล้ว อนนี้เวลาหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มตรง คลิปนี้ก็เอาพระจันทร์สวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะขอบ โดยรอบๆอาจรย์กำลังเริ่มจะเต็มดวงแล้ว